และก่อนที่จะไปรับฟังบทความนั้นนะคะ มีงานสัมมนาใหญ่ประจำปีมาฝากกันค่ะสำหรับงาน VVI 10 ปี เจาะลึกหุ้นเวียดนาม 68 BULL RUN นะคะ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 นี้ค่ะ เวียดนามทำ all time high ในขณะที่หุ้นอเมริกาและก็จีนกำลังร้อนแรง งานนี้จะช่วยคุณหาคำตอบนะคะว่า bull run หรือ bubble และโอกาสอยู่ตรงไหนหุ้นอะไรนะคะ โดยสัดส่วนเนื้อหา 70% จะเป็นหุ้นเวียดนาม และอีก 30% จะเป็นหุ้นจีนนะคะ ก็รวบรวมกูรูวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ด้านหุ้นเวียดนาม อเมริกาแล้วก็จีนค่ะ เอามาไว้ในงานเดียวกันเลยพลาดไม่ได้นะคะ ดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะ คุณกำลังอยู่กับบทความโลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ยุคสินค้า Value for Money ยุคของหุ้น Value ในตลาดหุ้นไทยหลายคนอาจจะบอกว่าผ่านไปแล้ว แต่ยุคของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ขายให้กับผู้บริโภคในตลาดนั้น สินค้าที่เป็นของ “คุณภาพดี ราคาถูก หรือเรียกว่าเป็นสินค้า Value of Money ช่วงนี้กลับเกิดขึ้นและเติบโตอย่างรวดเร็ว ลองมาดูกันว่ามีสินค้าอะไรบ้าง เริ่มที่ร้อนที่สุดในช่วงนี้หนีไม่พ้นสุกี้หม้อไฟ อาหารยอดนิยมของคนทุกชนชั้น ที่ตอนนี้แข่งกันขายที่ราคาถูก ถูกมากและคุณภาพดี โดยการขายแบบบุฟเฟ่ที่ลูกค้ากินได้ไม่อั้นในราคาที่ถูกมาก ซึ่งทำให้คนที่ปกติจะกินอาหารอย่างอื่นจำนวนมาก หันมากินสุกี้ในร้านที่ขายอาหารด้วยกลยุทธ์ดังกล่าวแทน ผลก็คือภัตตาคารอื่นๆเหงาลงไปมาก ในขณะที่ร้านสุกี้หม้อไฟที่ใช้กลยุทธ์โปรโมชั่นแบบบุฟเฟ่ราคาถูกนั้นคนแน่น สุกี้บุฟเฟ่ร้านของดีราคาถูกได้ เพราะว่าสามารถขายได้จำนวนมาก ภัตตาคารคนเต็มแทบจะตลอดเวลา และนอกจากนั้นก็ยังจะเปิดด้วยชั่วโมงบริการที่ยาวนาน บางร้านแทบจะตลอด 24 ชั่วโมง ผลก็คือต้นทุนต่อหน่วยของการขายลดลงมาก จนต่ำกว่ารายได้ต่อหน่วยที่ต่ำมากอยู่แล้ว ดังนั้นธุรกิจก็อยู่ได้และมีกำไร ในทางวิชาการร้านสุกี้นั้นมี Economy of Scale หรือมีการประหยัดเนื่องจากขนาดที่ใหญ่ขึ้นสูงมาก หลักๆก็จะคล้ายๆกับธุรกิจแบบสตาร์ทอัพที่ตอนเริ่มต้นขายสินค้า จะขายในราคาที่ต่ำมากเพื่อชิงส่วนแบ่งการตลาดให้เข้ามาซื้อสินค้าหรือใช้บริการก่อน โดยที่ในช่วงแรกจะขาดทุนมหาศาลเพราะต้นทุนสูง แต่เมื่อขายได้มากขึ้นต้นทุนต่อหน่วยก็จะลดลงอย่างรวดเร็ว จนถึงจุดหนึ่งบริษัทก็จะกำไรแทนที่จะขาดทุน และกำไรก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากนั้น ธุรกิจที่สามารถขยายตัวไปเรื่อยๆ และกิน Market Share หรือส่วนแบ่งทางการตลาดของคู่แข่งไปเรื่อยๆ สุดท้ายคู่แข่งก็จะตายหมด เรียกว่าธุรกิจถูก disrupt หรือถูกทำลาย และต้องล้มหายตายจากไป และนี่ก็คือกลยุทธ์ของธุรกิจสตาร์ทอัพในสายของเทคโนโลยี โดยเฉพาะดิจิทัลที่คู่แข่งเดิมไม่สามารถที่จะผลิต หรือให้บริการสินค้าได้เนื่องจากไม่มีเทคโนโลยีหรือกำลังเงินเพียงพอ ที่จะลงทุนหรือเพียงพอสำหรับการที่จะต้องขาดทุนมหาศาลในช่วงที่กำลังเพิ่มยอดขาย เพื่อให้ธุรกิจมีกำไรและยืนอยู่ได้และนั่นก็ไม่เหมือนธุรกิจขายสุกี้หรืออาหารภัตตาคารที่จะใช้หลักการคล้ายๆกับธุรกิจสตาร์ทอัพ เพราะเฉพาะอย่างยิ่งก็คือร้านสุกี้นั้น พอขยายถึงจุดหนึ่งก็จะเริ่มอิ่มตัว เพราะคนชอบกินอาหารหลากหลาย ถึงแม้ว่าสุกี้บุฟเฟ่จะมีคุณภาพดีราคาสูง และเป็นอาหารที่มี value of money สูงเมื่อเทียบกับอาหารอย่างอื่น แต่คนก็จะไม่กินทุกวัน และอาจจะกินแค่เดือนละครั้ง ซึ่งก็ไม่เหมือนกับการใช้ Facebook หรือดูไลน์ที่จะใช้หรือดูทุกวันไม่เบื่อ นอกจากนั้นเมื่อคนนิยมและกินสุกี้จากร้านอาหารที่เริ่มเสนออาหารคุณภาพดีราคาถูก สุดท้ายแนวคิดนี้ก็จะมีคนอื่นที่ทำได้เช่นเดียวกัน และแถมทำได้ดีกว่าด้วย และต้นทุนหรือพลังเงินที่จะใช้ในช่วงแรก ที่อาจจะต้องยอมขาดทุนก่อนเพื่อดึงลูกค้าก็ไม่ได้สูงนัก ผู้ประกอบการจำนวนมากสามารถทำได้ไม่ยาก ยิ่งไปกว่านั้น ผู้ขายอาหารแบบอื่นที่ถูกแย่งส่วนแบ่งการตลาดทางสุกี้บุฟเฟ่เช่นหมูกระทะ บางรายที่มีกำลังเกินพอ ก็อาจจะเริ่มเข้ามาเสนออาหารคุณภาพดี ราคาถูกแบบ value of money เช่นเดียวกัน และก็อาจจะได้ลูกค้าจำนวนมาก ซึ่งทำให้สามารถลดต้นทุนลงเรื่อยๆ จนสามารถทำกำไรได้ไม่ต่างจากกรณีของสุกี้มากนัก ในระยะยาวภัตตาคารที่ไม่ใช่ value of money ก็จะค่อยๆตายเพราะขายไม่ได้ เพราะถ้าอาหารมีคุณภาพดีเท่าๆกัน แต่ราคาแพงกว่าใครจะไปซื้อ ถ้าจะอยู่ได้ก็ต้องคุณภาพสูงกว่า หรืออร่อยกว่า และราคาก็สูงกว่า แต่ต้องเป็นราคาที่เหมาะสมที่ลูกค้ายอมรับทั้งหมดนั้นกลไกตลาดก็จะบอกเอง โดยที่กลไกตลาดเองนั้นก็จะขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจของผู้บริโภคด้วยว่าดีหรือแย่แค่ไหน อย่างช่วงนี้ต้องถือว่าเศรษฐกิจไม่ดี คนไม่ค่อยยอมจ่ายเงินมากเพื่อคุณภาพที่ดีขึ้นไม่มาก ผลก็คือสินค้า Value of Money ขายดีกว่าปกติ ที่กล่าวมาข้างต้นค่อนข้างยาว เพื่อที่จะได้เข้าใจกลไกของตลาดสินค้าแบบนี้ ที่ผมบอกว่ากำลังเฟื่องฟูในตลาดไทย ซึ่งผมจะพูดถึงแบบเร็วๆดังต่อไปนี้กลุ่มแรกที่เกิดขึ้นนานแล้ว แต่ถึงวันนี้ก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็คือสินค้าอุปโภคบริโภคของใช้ภายในบ้าน ของใช้ส่วนตัวและอื่นๆอีกมาก ที่เรียกกันว่าร้าน 100 เยนในญี่ปุ่น หรือร้าน 1 ดอลลาร์ในอเมริกา เหล่านี้ก็คือร้านที่เสนอขายสินค้าคุณภาพดีราคาถูก คุ้มค่าเงิน พวกเขาอยู่ได้และขายของได้มากกว่าร้านเล็กๆ แบบโชห่วย ที่คุณภาพแย่ราคาแพงของไม่ครบ และต้นทุนของร้าน Value of Money นั้นก็จะถูกลงเรื่อย เนื่องจากเขาจะสั่งซื้อสินค้าจำนวนมาก เขาสามารถออกแบบที่สวยและน่าใช้ให้กับเข้ากับสินค้า โดยต้นทุนในการออกแบบนั้นน้อยมาก เนื่องจากการกระจายไปยังสินค้าจำนวนเป็นล้านๆชิ้น เช่นเดียวกับต้นทุนในการขายและการสร้างระบบต่างๆของร้าน ก็น้อยนิดเช่นเดียวกันเมื่อคิดเป็นต้นทุนต่อหน่วย คงไม่ต้องบอกว่าโมเดลธุรกิจแบบนี้ใช้ได้ผลมากในตลาดไทย เพราะธุรกิจขยายตัวและมีการเลียนแบบไปใช้กับสินค้าอื่นๆ เช่นสินค้ากุ๊กกิ๊กสำหรับเด็กสาว หรือผู้หญิงทำงาน หรือสินค้าชิ้นละ 10 บาท ที่มักจะเป็นร้านขนาดเล็ก และสินค้าประเภทซ่อมแซมบ้านประเภท do it yourself หรือทำด้วยตนเองเป็นต้น กลยุทธ์การขายสินค้าหรือบริการคุณภาพดีราคาถูกคุ้มค่า โดยอาศัยการแย่งส่วนแบ่งการตลาดอย่างรวดเร็ว ขยายธุรกิจจนมี Economy of Scale สูง ลดต้นทุนต่อหน่วย และทำกำไรในภายหลังนั้นไม่ใช่ว่าจะสามารถทำได้ในทุกอุตสาหกรรม แต่ต้องเป็นอุตสาหกรรมที่มีการวิเคราะห์แล้วว่า เมื่อขยายยอดขายหรือจำนวนหน่วยที่ผลิต ต้นทุนส่วนเพิ่มนั้นจะน้อยมาก บางทีใกล้ศูนย์อย่างในกรณีของดิจิทัล และก็ต้องดูว่าตลาดที่จะขยายไปนั้น จะทำได้มากน้อยแค่ไหน และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่คู่แข่งจะเข้ามาทำนั้นได้ยากแค่ไหนด้วย แม้ว่าประเด็นหลังนี้ คนที่ทำก่อนก็อาจจะได้เปรียบว่าเป็น first mover ที่ลูกค้าจะคุ้นเคยกว่า ตัวอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นการแข่งขันโดยอาศัยกลยุทธ์ คุณภาพดีราคาถูก เพื่อขยายธุรกิจและลดต้นทุนในภายหลัง ก็คือการส่งพัสดุที่เกิดขึ้นมามาก อานิสงส์จากการบูมของอีคอมเมิร์ซหรือการขายสินค้าออนไลน์ซึ่งผมเองก็ยังสงสัยว่าคนใช้กลยุทธ์แบบนี้ประสบความสำเร็จหรือไม่ เพราะการส่งพัสดุในไทยเองนั้น ก็อาศัยแต่ไรเดอร์หรือคนขับรถวิ่ง ซึ่งไม่สามารถลดต้นทุนได้มากนัก แม้ว่ายอดส่งจะมากขึ้น เพราะเมื่อยอดส่งมากขึ้น คนขับรถก็จะต้องคิดค่าแรงตามจำนวนที่ส่ง สิ่งที่จะประหยัดได้เมื่อขนาดธุรกิจเพิ่มขึ้นนั้น ก็อาจจะเป็นระบบคัดแยกหรืออื่นๆ ที่ต้นทุนไม่ค่อยเพิ่มขึ้นเมื่อจำนวนพัสดุมากขึ้น แต่สิ่งนี้อาจจะไม่มากนัก เหนือสิ่งอื่นใดก็คือผู้ให้บริการอื่นๆนั้นก็มักจะไม่ใช่รายเล็กมาก ที่จะไม่สามารถมีระบบคัดแยกที่ลดต้นทุนลงมากอยู่แล้ว และนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมแม้แต่รายใหญ่ในวงการพัสดุที่ใช้กลยุทธ์คุณภาพดีราคาถูก ก็ไม่ประสบความสำเร็จในด้านของกำไรของกิจการมากนักยังมีธุรกิจที่ใช้โมเดลคุณภาพดี ราคาถูกคุ้มค่าอีกมากมาย ที่เพิ่งจะเข้าสู่ตลาด อาทิเช่น ซุ้มหรือร้านขายน้ำหวานตามศูนย์การค้า หรือสถานที่ท่องเที่ยวหรู ที่เริ่มเห็นการขายระเบิด และขยายสาขาอย่างรวดเร็ว เพราะรสชาติอร่อย ราคาพอๆกับแผงข้างทาง ที่ไม่อร่อยและไม่สะอาด ผมเองก็ไม่เคยกิน แต่ก็ไม่แน่ใจว่าสุดท้ายจะทำกำไรได้ดีไหม เพราะต้นทุนสถานที่และพนักงาน ซึ่งเป็นรายการใหญ่นั้นดูเหมือนว่าจะไม่ลดลงเมื่อมีการขยายธุรกิจ นอกจากนั้นน้ำหวานแต่งกลิ่นเองก็เป็นอะไรที่คนอาจจะกินไม่ซ้ำมากนัก และก็อาจจะเจอคู่แข่งในอนาคต อย่างไรก็ตามการเข้ามาเป็นรายแรกหรือ first mover ก็อาจจะได้เปรียบเล็กน้อย และอาจจะทำให้ธุรกิจอยู่ได้ แต่ผมเองก็ไม่ได้คิดว่าเป็นธุรกิจที่ดีมากในระยะยาว ว่าที่จริงผมเองไม่ค่อยชอบธุรกิจที่แข่งขันกันหนักทางด้านราคาเป็นหลัก โดยเฉพาะที่ไม่ได้เป็นธุรกิจดิจิทัล เพราะราคานั้นเป็นสิ่งที่ธุรกิจทุกแห่งสามารถทำได้ และทำได้ง่าย ทำให้ต้องแข่งกันตลอดเวลา ซึ่งวันหนึ่งก็จะต้องมีคนแพ้และอาจตายได้ ไม่เหมือนกับคุณภาพที่ต้องเก่ง ต้องพยายาม ต้องสร้างมายาวนาน และคนเลียนแบบยาก ดังนั้นความยั่งยืนจึงสูงกว่ามาก ถ้าไม่เชื่อก็ขอให้ไปดูธุรกิจรถไฟฟ้าที่หลายรายต้องเลิกกิจการไปแล้ว หลังจากที่ขายได้ดีมากในช่วงแรก พอลดราคากันแบบไม่คิดถึงต้นทุน และเมื่อรายแรกเริ่มทำ รายหลังๆก็ต้องทำด้วย และกลายเป็นสงครามราคา ทำให้เสียหายและล้มหายตายจากกันไป เหลือไว้เฉพาะบริษัทที่แข็งแรงที่สุดที่ยังเอาตัวรอดอยู่ได้ แต่ก็ไม่ได้กำไรอะไร เพราะต้นทุนที่ไม่ได้ลดลงมากนัก แม้ว่ายอดขายจะเพิ่มขึ้นมาก คุณสามารถติดตามรับฟังบทความเสียงประจำสัปดาห์ โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร พร้อมข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนได้ที่ Facebook เวียดนาม Value Investor เว็บไซต์ www.vietnamvi.com และ YouTube ที่ช่อง Vietnam VI ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับทีมงานนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนในการรับฟังบทความใหม่ๆ ครั้งต่อไปค่ะ